สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในป่านำกันจ้า นี่ค่ะ Vad heter ska vi plocka?
Uh, Cloudberry.
<laughs>
Cloudberry.
นี่แหละจ้า อันกันภาษาสวีเดนนี่เขาเอิ้นบักไอ้ Hjortron จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวหน้าสิพาพี่น้องไปเก็บกันเลยจ้าอยู่ข้างหลังจ้าพี่น้อง ดูท่าแล้ว ลูกโตจ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวหน้าให้เบิ่งจ้าโอ้ลูกใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ถอยมานี่จักหน่อยค่ะ Plocka bara gubben.
Ja, men tänk på att det kommer folk kanske.
Ja, plocka.
Tänk vi måste vi plocka vet du.
พอดีเห็นมีรถปิกอัพ ผัวเมียคู่หนึ่งเขามาจ้าพ่อใหญ่ว่าต้องเฝ้าเก็บ เดี๋ยวเขาเจ้ามาเก็บน้ำพะนะ ก็แบ่งกันละจ้าเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นป้าน สาธารณะเนาะจ้าพี่น้องมันว่ามันของเจ้าของเนาะ นี่ค่ะหลายจ้าพี่น้อง เก็บใส่น้ำกันเลยขนาดพ่อใหญ่ นี่จ้าพี่น้องจ้า ถ้ามันสุกมากมันสิเป็นเหลืองๆจ้ารสชาติหวานๆสมๆนะคะ เดี๋ยวหน้าสิเก็บเลยจ้า หมากอันนี้แพงเด้อนี่จ้าพี่น้อง ราคาแพง ราคาดีก็บักกันบลูเบอร์รี่จ้า พ่อใหญ่เราอยากได้ไปเฮ็ดแยมจ้าพี่น้อง เก็บแล้วๆเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดแยมนำกันจ้าพี่น้องมื้อแลง ป่าเขาสิเป็นแบบนี้จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เวลานะมาเก็บลูกอันนี้นะจ้าพี่น้อง น่าสิ เก็บไปน้ำใส่ปากไปน้ำจ้าพี่น้องแซ่บ ยามเวลาตลาดนัดอัน สวีเดนเขามีเนาะจ้าปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งนะแม่อยู่จังหวัดหน้าเขาสิมีสามมื้อเนาะจ้าพี่น้อง เขาก็สิพากันเอาอันนี้แหละจ้ามาขาย แยม กระปุกละร้อยจ้า แล้วแต่ขนาด เนี่ย แล้วแต่ขนาด ขายแพงจ้ะ เวลาเขามาขายกะน้ำไหลก็ตอนจ้ะพี่น้อง หน้ายางขาม อันนี้บ่ทันได้สุกดีเด้อนี่จ้ะ แต่ว่าเราเอาไปสุกอยู่บ้านจ้ะพี่น้องทิ้งไว้คืนเดียวนี่ก็สุกแล้วค่ะ เสร็จละ ผลไม้ป่าสวีเดน น่าเคยเก็บไปขายเทียหนึ่งอยู่จ้ะ ปีนั้นน่าเก็บได้หลายหลายน่าก็เลยเอาไปขาย ขายประมาณจักสี่ห้าโลน่ะจ้ะ กิโลละแปดสิบคน ขายให้ไทยเจ้าของเอง แต่ขายให้ผู้อื่นเนี่ย บางคนเขาเจ้าขาย นี่จ้ะหน่วยสุกมัน ร้อยถึงร้อยยี่สิบจ้ะพี่น้อง หมากนี่แพง มันบ่ หืม
Ja.
รู้ดิโดพรอกกะ
Ja. Det var fint.
ม่วนบ่ถามแฟนจ้ะม่วนพะนะเพิ่นว่า เนี่ย เดี๋ยวพ่อ มาแย่งพ่อใหญ่จ้ะพี่น้องมึงนี่ เอาไปเฮ็ดแล้วๆนี่เป็นแยมนี่กินกับไอศครีมแซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บค่ะ นั่นแด้บอกก้อมได้ เมื่อยเมื่อยได้จ้ะพี่น้องย่างเขาไม่ได้ปลาแบบนี้ นี่ไหมคะ ต้นนั้นนี่เนี่ย คือมันสิ ยามเวลาเฮาย่างนี่มันสิเป็นนั่น ยุ่มยับยุ่มยับนะจ๊ะพี่น้องนี่ค่ะ เด้อ När du plockar Plockar du lika som mig eller inte?
Så här då?
Ja, precis. Ja. Måste tänka när man när jag rensar. นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหน้าให้เบิ่งจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะลูกน้อยสมๆแดงๆนะคะ แม่นเบิดเลยจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหน้าหันมาทางพี่เนาะจ้ะ นี่นะคะสมๆแดงๆ นี่เนาะจ้ะพี่น้องโอ้ย่าไปหอดพุ่นค่ะ ไปหอดพุ่นเลยจ้ะพี่น้อง พ่อได้เก็บอยู่จ้ะ พุ่นนะพ่อใหญ่ สิมีย่าไปหอดพุ่นเลยจ้ะพี่น้อง สิได้อยู่ดอกค่ะสิได้แย่มอยู่ดอก ยุ่งหลายจ้ะพี่น้อง ขนาดน่าน ฉีดยากันยุงมาก่อนได้จ้ะ แต่ว่ากระพกติดโตมานำอยู่ดอก นี่ค่ะ พุกมานำอยู่ ใช่ละ มีให้เก็บทุกปีจ้ะ หมองนี่มันเคยขึ้นอยู่นี่มันก็ขึ้นจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิขึ้นหน่วยใหญ่ ดกหรือเปล่านี่ แล้วแต่บางปีจ้ะ ปีที่แล้วนี่อยากหน่วยน้อยอยู่จ้ะแต่ว่าปีนี้หน่วยตรงอยู่ ตรงอยู่จ้ะมึงเนี่ย ผลไม้ป่า ลงทุนแต่แห้ง กับน้ำมันจ้ะ <laughs> มาเก็บเนาะ ลูกอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องหน้าหูจักอยู่สองปลาจ้ะพี่น้อง หูจักอยู่สองปลาค่ะ ยอ ฮะ ยอ น่าสิ พาพี่น้องถอยมาเอาทางนี้ก่อนจ้ะ ตอนเฮาเก็บนี่ก็ ย่างก้มเก็บได้จ้ะพี่น้อง สงสัยรถคันเมื่อกี้นี่ คือสิแม่นสิเข้ามา หาเก็บที่ใดบุจ้ะแต่ว่า พอดีน่าลงมาก่อนไหมจ้ะพี่น้อง มาก่อนเข้าเจ้าน่ะนะ นี่จ้ะ หลายอยู่จ้ะ บ้านใช้ป่าใช้บาทกันพี่น้อง นี่เดี๋ยวมันสีสุกแล้วจ้ะ มันเลยยังดิบอยู่ ต้นมันสิเป็นซ้ำนี่จ้ะพี่น้องนี่ ต้นเตี้ยๆซ้ำนี่แหละจ้ะ ต้นบริสูงเด้มึงเนี่ย ต้นติดกับพื้นเลย คันผู้ใดบ่มักเด้อจ้าพี่น้องปวดแอว เก็บมากันนี่นะ ซ้ำกันกับอัน เก็บบักอันบลูเบอร์รี่ละจ้า คือกันเลย เฉพาะมันเป็นราคาจ้ะพี่น้อง มึงเลยค่ะ สมสมนี่แม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นไงบรอ หน้าผ้าพี่น้องย่างมึงจักหน่อยจ้า มึงนะคะ อันนี้นี่ สีออกสมๆนี่สุกแล้วจ้าแต่ว่าสีที่มันอมแดงๆนะ อันนี้บ่ทันได้สุกจ้าพี่น้อง ถ้ามันสุกแล้วมันสิแกะง่ายจ้านี่เนาะ มันสิเปิดเลยนี่ค่ะ นี่ ถ้านี่บ่สุกนี่เราต้องดึง ดึงขึ้นมาจังสี่เลยจ้า อาดมีแต่แนวเดียวจ้ะพี่น้อง สิได้แยมหลายกระปุกอยู่จ้า มึงเนี่ย แม่นหน่อยๆได้จ้ะพี่น้อง หน้าเขามาปลานี่เกือบหาโมงแรงไหมจ้ะ นี่ อ้ายมีแต่แนวเดียว เอาหน้าสิขอโตเก็บก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ หลายคักหลายแหน่เอ้ยพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ แม่นเบิดเลยค่ะ พุ่นนะจ้า เดี๋ยวเห็นหมากสมๆริบหรี่พุ่นนะแม่นเบิดเลยจ้าพี่น้อง น่าเก็บก่อนเด้อจ้า เช็ดปากน้ำกัน ดูสมองกระเดือกสุดอะไร
Absolut.
โอ้สุกแล้วจ้าพี่น้องเที่ยวนี่ สุกคักละ
Är det jobbigt?
มา
Är det jobbigt?
นี่ Det ska bli bra.
Då säger jag bara su su.
ฮะ
Su su.
อืม
Kämpa på.
หาเก็บเอาตัวน้อยสุกๆก่อนจ้าน้อยบ่สุก จะเอาไว้มันไล่ตามหลัง เพราะว่าถังนี่น่าเก็บอัน ได้หมากสุกกันนะจ้าพี่น้อง นี่วะ
Du har blad med där du.
อืม อ๋อ lite grann bara. Den här. Ja, สุกละ
Vad är det du plockar, Sing?
Mm.
Vad är det du plockar?
Hjortron.
Har de något thailändskt namn?
Åh, thailändsk namn vet inte det. Jag vet inte thailändsk namn.
Det kanske heter Cloudberry som det gör på engelska.
อืมหมากไทยเฮามันเอิ้นหมากอีหยังน้อจ้ะพี่น้องนะก็บ่ฮู้เด้นี่
Du får fråga de som tittar då.
อืมเขาเอิ้นว่าหมากอีหยังจ้ะพี่น้องนี่ไหมหมากบ้านเฮาไหมเขาเอิ้นว่าหมากอีหยังเฮามีชื่อบ่จ้ะโอ้ยุงกัดหน้าผากอื้อการอืมสุกแล้วเดี๋ยวหน้าให้เบิ่งหมากสุกจ้ะนี่ค่ะอันนี้นี่หมากสุกก็คือเอาไปเฮ็ดแยมได้เลยจ้ะพี่น้องอันนี้มันดิบอยู่จ้ะอันนี้มันดิบอยู่ยามเวลาเฮาแกะแกะจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็เด็ดกอบออกโลดจ้ะง่ายคือกัน
Nu plockar du ju. Du ska lägga i hinken här, Sing.
หวานมาดู
Du måste lägga i hinken och inte bara stoppa i munnen.
อืมมันหลายอยู่อืมหวานคักแซ่บอืม
Nu kom solen alltså.
อืมฮะอืม Vad liten här.
Ja.
Eller hur? Mm. อืมแซ่บจ้ะ Gå upp och kolla lite grann kanske. Det blir stor.
Här var det många. På ett litet stråk i alla fall.
Någon måste ju fånga dig.
อ๋อ den här.
Ja.
โอ้หลายอยู่มันย่างยากอู้อู้แฮ่
Oj, du trampar ju på dem, mamma.
อู้อู้อู้
Där kan du sitta och plocka länge.
Filma lite grann där borta.
Ja, jag filmar hela tiden, jag vet inte.
โอเค โอ้
Jag filmar, det är jag redan.
บ้านหลายค่ะมึงพุ่นเด้เฮ็ดจังไดจังสิเอาหนี้เบิดบาทเนี่ยใส่หมวกเหี้ยแตกแล้วจ้ะพี่น้องหลายคักพุ่นน่ะนี่ก็หลายเลี้ยงเต็มอยู่
Jag ska gå runt här, mamma.
ฮะ
Runt här, jag tittar med dig.
เบิ่งหน้าสิให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ
<laughs>
<laughs>
Är det guld?
น่าไปซื้อหมวกอันนี้มาจ้ะพี่น้อง
Jaha, nu ska hon klä på sig. <laughs>
<laughs> กันแมลงวันจ้ะเห็นหุ่งบ่บัดนี่ฮะ
Ja.
สิบ่ <laughs> สิบ่ไล่ตาจิบัดนี่ กันแมลงวัน
Det är ingen fara för mig. De äter inte på mig.
<laughs> ฮะ
De äter inte mig, de.
<laughs> Bra va?
Ja.
Bra.
Ser du igenom den där då?
ดูสิใบละร้อยเงินบ้านนี่จ้าเป็นเงินบ้านเฮาใบละสามร้อยจ้ะพี่น้องนี่หมวกอันติดไอ้ตะไคร่นี่พร้อมจ้าไปหาซื้อนะคะกันยุงจ้า Så.
Mm.
Börjar bli regn eller gubben?
Nej, det tror jag inte.
Hä?
Det tror jag inte.
Är det jag använder den nu?
Ja. Det är soligt.
Ja.
Det är soligt. Blir det mörkt i nätet då?
Nej.
พ่อแล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นที่พอใจของพ่อใหญ่แล้ว
Ja. Ja.
อ่า ถังทั้งขวามือน่ะ ถังสีเขียวน่ะบ่ทันได้สุกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถังไก่หน้านี่สุกแล้ว เอาเมื่อเฮ็ดแยมจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้หน้ากับครอบครัวนะจ้าไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นเห็ดดอกหนึงอยู่นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเห็นกันบ่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งดูว่าใส่งานได้บ่ นี่จ้ะ อืม พ่อกินเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งค่ะ ดอกแรกของปีสองพันจ้า ปิดหูไว้ซะก่อน หน้าเขามาเบิ่งเห็ด เห็ดเหลือง ขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันสิบ่ทันได้พาพี่น้องไปเบิ่งเด้อจ้ะ ปล่อยไว้ซะก่อนน่ะนะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งน่าสิกลับมาเอาจ้าน่าสิให้มันใหญ่ให้มันแบบ มันเป็นแต่พ่อเก็บมันเป็นแต่สะอ่อนนะจ้ะพี่น้อง น่าจึงสิพาขึ้นมาเอานะจ้ะ